ครับ สวัสดีครับ ผม นายชุติพนธ์ ยอดจันทร์ รหัสนักศึกษา 6715279003 นะครับ วันนี้จะมาอธิบายการกระจายคลื่นและคุณสมบัติของคลื่นนะครับ <laughs> เริ่มกันเลยนะครับ ครับ ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับไฟฟ้าที่ต้องรู้นะครับ คือต้องรู้เกี่ยวกับประจุและกระแสไฟฟ้า ประจุคือเป็นปริมาณทางฟิสิกส์นะครับ ประจุของอิเล็กตรอนคือประจุลบ ประจุของโปรตอนคือประจุบวก ประจุไฟฟ้าหน่วยเป็นคูลอมนะครับ นี่ครับ COULOMB ครับ คูลอม ประจุไฟฟ้า 1 คูลอมจะมีอิเล็กตรอนประมาณ 6.25 คูณ 10 ยกกำลัง 18 นะครับ กระแสไฟฟ้านะครับ คืออัตราการเปลี่ยนของประจุไฟฟ้าต่อหน่วยเวลาที่ระนาบสมมุติที่กำหนดขึ้นณจุดใดจุดหนึ่งนะครับ ครับ ต่อมาเราจะมาต่อที่สไลด์นี้นะครับ สภาวะสแตติก สามารถหาค่ากระแสไฟฟ้าได้คือ I เท่ากับ Q ส่วน T นะครับ I คือนะครับกระแสไฟฟ้ามีหน่วยเป็นแอมป์ Q คือประจุไฟฟ้า มีหน่วยเป็น C นะครับหรือคูลอม T คือเวลามีหน่วยเป็น second นะครับ ต่อมาคือสภาวะไดนามิกนะครับ สามารถหาค่ากระแสได้คือI ตัวเล็กนะครับ ก็ dQ dQ คืออะไรครับ คืออัตราการเปลี่ยนแปลงของประจุไฟฟ้ามีหน่วยเป็น C เหมือนกันนะครับ dt dt คืออะไร dt คืออัตราการเปลี่ยนของกระแสเวลา หรือการเปลี่ยนแปลงของเวลานะครับ I ตัวเล็กคือกระแสไฟฟ้าที่ชั่วขณะใดขณะหนึ่งนะครับ มีหน่วยเป็นแอมป์เหมือนกันนะครับ แรงกระทำระหว่างประจุนะครับ ประจุเหมือนกันจะเกิดแรงผลักดันซึ่งกันและกัน ประจุต่างกันจะเกิดแรงดึงดูดเข้าหากันและกันดังรูปภาพนี้เลยครับ รูปภาพ เรามาดูสูตรกันดีกว่า สูตรนี้ครับ สูตรนี้เราจะบอกแต่ละตัวคืออะไรนะครับ F คือแรงมีหน่วยเป็น N P1 คือประจุตัวที่ 1 C คือคูลอม Q2 คือประจุ C เหมือนกันครับประจุมีหน่วยเป็น C เหมือนกัน เป็นประจุที่2 R ระยะห่างของประจุ ทั้ง2ตัว ต่อมาคือ มีหมายเลข3เห็นไหมครับคืออะไรคือค่า permittivity ของตัวกลางมีหน่วยเป็น F sub M ครับ ต่อมาจะไปดูที่ตารางนะครับเห็นไหมตารางแสดงค่า permittivity เห็นไหม เราเลือกใช้ได้ วัสดุมีอะไรบ้างเห็นไหมครับเลือกค่า สารไดอิเล็กทริกเอามาใช้ เดี๋ยวมาดูโจทย์กันเลยนะครับ โจทย์ตัวที่1นะครับถ้าประจุต่างชนิดกันขนาด1คูลอม สองประจุวางอยู่ใน free space และ ห่างกันเป็นระยะทาง1เมตรจงคำนวณหา แรงกระทำระหว่างประจุเราก็แทนสูตรเข้าไปเห็นไหม มีประจุต่างกัน1คูลอม1ก็ใส่1ไป1 1คูณ1แล้วก็มาหา ถ้าเกิดเครื่องคิดเลขใครกดพายไม่ได้ก็ใส่ไป 3.14 แล้วก็แทนสูตรเข้าไปนี่เห็นไหม ทำไมต้องยกกำลัง12ลบ12ห่างกันเป็นระยะ ทาง1เมตรนี่ครับ ปึ๊บปึ๊บ1คือระยะทาง1ยกกำลัง2มาดู เห็นไหม ค่า permittivity ของตัวกลาง คือ 8.854 คูณ10ยกกำลัง12หลังจากนั้นถ้าให้ประจุทั้งสองมีค่าเท่ากันประจุอิเล็กตรอน1ตัว จงคำนวณ หาแรงที่กระทำต่อกันอ๋ออันนี้หาแรงแล้ว ปึ๊บปึ๊บแทนสูตรเข้าไป เราจะได้ออกมาเป็นเท่าไหร่ F เท่ากับ 2.30 คูณ 10ยกกำลังลบ28นี่คำตอบสุดท้ายแล้วต่อมาเรามาดูที่สนามไฟฟ้า เมื่อใดก็ตามที่ประจุไฟฟ้าอยู่ใกล้ซึ่งกันและกันและ สภาพแวดล้อมที่เป็น free space หรือตัวกลาง ไดอิเล็กทริกอื่นๆ จะทำให้เกิดสนามไฟฟ้าขึ้น ในตัวกลางนั้นโดยเริ่มมีทิศทางพุ่งออกไปทางประจุบวกและสิ้นสุดทาง สิ้นสุดหรือจบลงที่ประจุลบเสมอ นี่เลยความเข้มของสนามแม่เหล็ก สนามไฟฟ้า <laughs> sorry ครับ คือนี่สูตรมีอย่างนี้ E เท่ากับ F ส่วน Q E คืออะไร E คือความเข้มของสนามไฟฟ้า มีหน่วยของโวลต์ทับ M นะ F เท่ากับแรงที่กระทำต่อวัตถุ มีหน่วยเป็น N Q คือประจุทดสอบ มีหน่วยเป็นคูลอมเหมือนกัน นี่เลย ดังตัวอย่าง แทนสูตรเข้าไป เอาตัวอย่างจากที่1มา ปึ๊บปึ๊บ มันจะได้คำตอบออกมา กับ 0.6676 คูณ 10 ยกกำลัง 3 คูลอมจบ เรามาหาต่อส่วนที่ 3 เห็นไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแทนสูตรมา เราจะได้คำตอบสุดท้าย 7.1 71.34 คูณ 10 ยกกำลัง 6 V ทับ M และส่วนสุดท้ายส่วนที่ 4 ปึ๊บแทนสูตรลงมา แล้ว ท้ายก็ได้คำตอบเป็น 1.427 คูณ 10 ยกกำลัง 9 V ทับ M ต่อมาเรามาดูที่สนามแม่เหล็ก นะกดมือขวาทิศทางการไหลของกระแสทิศดูทิศทางนิ้วโป้ง แล้วนี่คือสูตรมัน H เท่ากับ M ส่วนด้วย 4 พาย แล้วก็ นี่คืออะไร คือค่า parity R คือระยะห่างของขั้วแม่เหล็กทดสอบ นี่เราสูตรเลยสูตร สนามไฟฟ้า และสนามแม่เหล็ก แปลงเปลี่ยนตามเวลา นี่เลยดูทั้งรูปภาพเลย ลักษณะของสนามไฟฟ้าที่ระยะ ไกลจากสายอากาศจะมีระยะห่างออกไปในความเข้มของสนามแม่เหล็ก ความเข้ม ความเร็วของคลื่น แล้วก็ค่า parity นะครับ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เห็นไหมทิศทางการไหลการแพร่กระจายของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า จะไหลตามทิศทาง ต่อมา Poynting vector เป็นค่ากำลังคิดเป็นวัตต์ ต่อตารางเมตรของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ความเร็วคลื่นเท่ากับค่า ความเร็วแสง คือ c c คือ3 คูณ 10 ยกกำลัง 8 นะครับมีหน่วยเป็น m ทับ s การจัดขั้วคลื่นหรือการโพลา ไรเซชันของคลื่น นี่รูปกอ คือรูป ติคอโพลาไซเซชัน เห็นไหมรูปกอรูปขอคือรูปคลื่น horizontal polarization นะฮะ การรับส่งคลื่นสัญญาณ วิทยุ AM การรับส่งสัญญาณโทรทัศน์นะ ก็การสะท้อน และการส่งผ่านของคลื่น นี่มีสูตร P PL เท่ากับ PR บวก PT พารามิเตอร์ที่สำคัญสำหรับการวัดในย่านคลื่นไมโครเวฟความถี่คือ นี่เลยสูตร T เท่ากับ 1 ส่วน F หรือ F เท่ากับ 1 ส่วน T ความยาวคลื่นนี่เลยมีสูตร C ส่วน F นี่เราจะเห็นเต็มๆของมัน หรือประมาณ C เท่ากับ นี่เลยประมาณนี้3คูณ10ยกกำลัง8ต่อมาที่ ความยาวคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ในตัวกลาง ของไดอิเล็กทริกจะสั้นกว่าใน free space มีค่าเท่าไหร่ มีค่าเท่าสูตรนี้เลย ใช้สูตรนี้ ในการหาค่าความยาวคลื่น แรงดันและกระแสสามารถแสดงได้3แบบคือนี่เลย3แบบ ความเร็วคลื่นใช้สูตรนี้เลย นะ ปึ๊บปึ๊บ อันนี้อะไร impedance ใช่ไหม นี่ impedance ใช้สูตรนี้เลย สูตร ปึ๊บ มีค่า impedance ใช้สูตร มาดูตัวอย่างดีกว่า นี่เห็นไหม จงคำนวณหาค่าความยาวคลื่นในหน่วยมิลลิเมตรของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ตัวกลาง ไดอิเล็กทริกซึ่งเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ2ค่าความถี่เท่ากับเท่าไหร่100 กิกะเฮิรตซ์ และเปรียบเทียบความยาวคลื่นที่ได้กับความยาวคลื่นใน free space ดูเลย
เลย C
C เท่ากับเท่าไหร่ C เท่ากับ3คูณ10ยกกำลัง11 mm ทับ s ปึ๊บปึ๊บแทนสูตรเข้าไป นี่ มาดูอีก เห็นไหมจงหาความเร็วของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าใน free space แล้วก็แทนสูตรเข้าไป ให้ไป V ได้ประมาณนี้ 200 กว่าล้าน ต่อมาจงหาความเร็วของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในตัวกลางของ อิเล็กทริก ที่เท่าไหร่เราก็แทนสูตรเข้าไป ตามสูตร ตอนนี้ V ได้173 ล้าน จงหาค่า ของเส้นที่มีค่าความยาวกับ 0.56 ก็แทนสูตรเข้าไป BL ได้คำตอบมา แล้วก็สัญญาณรบกวนหรือน้อย ถือว่าน้อย เท่าไหร่ RMS นี่คือสูตรมัน ปึ๊บเราก็มาดูตัวอย่างกันนี่ เราก็จากสูตรเมื่อกี้นี้สูตรมาแทนใน โจทย์ แล้วก็ดูโจทย์มาเอามาแทน ปึ๊บเสร็จแล้วนี่คือค่ามัน มาดูนี่ หมายเท่ากับลบยกกำลังเท่าไหร่ ต่อมา noise figure หรือ noise factor เรามาดูมันคืออะไร S N S N มาดูตัวอย่างสุดท้ายนะครับ ถ้าให้อัตราส่วนนะครับ มีค่า เท่ากับ 7/1 และ นี่มีค่าเท่ากับ 5/1 Input กับ Output ให้หาค่า เขาให้หาค่าอะไร figure แล้วก็น้อยอะไร มาเลยครับ noise factor ของวงจร เมื่อใช้เครื่องสเปกตรัมอนาไซเซอร์ นี่ไหมเราก็มีสูตรของเราอยู่แล้วเขาให้มาเท่าไหร่ เราก็แทนสูตรเข้าไปเห็นไหมมี10มี10ล็อกแทน10แทนสูตรเห็นไหม5/1ก็ส่วนด้วย ลาย7ส่วน1เราจะได้คำตอบเป็นแล้วกดล็อก ฐาน10มา ก็จะได้ 1.46 dB จบแล้วสไลด์นี้ โอเคครับ จบการอธิบายเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ